Big Destination ร่วมกับ Elite Holiday จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวทรงเสน่ห์จากประเทศออสเตรียครับ
ด้านหลังนี่สร้างมาประมาณสามร้อยกว่าปีแล้วนะฮะอ่าอันนี้คือโบสถ์แมว
ศาสนสถาน
ใช่ ใช้ทองคำบริสุทธิ์สองกิโลตกแต่งให้ห้องนี้เป็นเมืองแห่งสวรรค์
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ อารามหลวงสุดคลาสสิก MELK ABBEY ประเทศออสเตรีย MELK ABBEY เป็นอารามหลวงที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี อารามหลวงแห่งนี้มีพื้นที่รวมประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ตารางเมตร เป็นอาคารสไตล์บาโรกขนาดใหญ่ที่มีห้องทั้งหมดถึง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ห้อง อารามหลวงแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมาย โดยในแต่ละปีที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากถึง ห้าแสน คนต่อปี และคิดเป็นรายได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราอยู่ที่ออสเตรียครับอยู่ที่ตอนเหนือของกรุงเวียนนาฮะห่างจากเวียนนามาสักชั่วโมงกว่าๆคุณนิรุตใช่ไหมฮะ
เรานั่งรถกันมาชั่วโมงกว่า
ครับ เราอยู่ที่เมือง
แมว
ใช่แล้วนะฮะอยู่ที่ตอนเหนือของลุ่มแม่น้ำดานูบเลยนะฮะและด้านหลังนี่สร้างมาประมาณสามร้อยกว่าปีแล้วนะฮะเป็นโบสถ์
อ่า อันนี้คือ
อ่าอันนี้คือโบสถ์แมว
ศาสนสถาน
ใช่ประมาณนั้น
เชิญข้างในก่อนครับ
คุณผู้ชมเชิญครับ
ทุกอย่างสวยงามแล้ว พูดซ้ำอีกทีเถอะ
ครับ
ผมชอบการอนุรักษ์และการดูแลรักษาทำได้ดีมากๆอนุรักษ์คืออนุรักษ์ของเก่า
ครับ อนุรักษ์คือดูแลรักษา
การ
เก็บไว้
อนุรักษ์ยังอนุรักษ์ยังไม่ให้ดูแลรักษาอนุรักษ์คือห้ามใครมาแตะต้องมายุ่งคืออนุรักษ์ให้มีอยู่
ครับ อืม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 อนุรักษ์อนุรักษ์ให้มีอยู่
นั่นเรียกว่าอนุรักษ์ให้มีอยู่แต่ดูแลรักษาหรือว่าเมนเทนน่ะ คือคือการดู ซ่อมแซมให้เหมือนเดิม
ให้คงสภาพเดิม
ให้คงสภาพเดิมแล้วก็ปัดกวาดรักษาความสะอาด
ให้ไม่มีอะไรแปลกปลอมเข้าไปวุ่นวายนั่นแหละ
นักท่องเที่ยวจะมากันเป็นล้านเป็นร้อยยี่สิบล้านก็ไม่ไปกระทบกระเทือนกับสิ่งที่เขาต้องการอนุรักษ์ไว้
นอกจากความโดดเด่นที่เราได้เห็นจากภายนอกอาคารแล้ว ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมเข้ามายังภายในตัวอาคาร ซึ่งได้รับการตกแต่งและได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี ใครที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมแบบบาโรก บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดครับ
นี่คือส่วนของทางเดิน
เขาบอกว่า เป็นทางเดินที่ยาวที่สุดของของพระราชวังนี้ก็แล้วกัน
สวยงามที่สุด นี่คือในโซนของเขาเรียกว่าโซน Imperial Zone
อืม Imperial Zone
ด้านในห้องต่างๆจะเป็นที่เก็บสมบัติ เก็บรายละเอียดของราชวงศ์
หรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ฮะของสวยๆงามในนี้เยอะแยะเลยฮะเดี๋ยวเราเดินชมกันครับ
ครับแล้วเดี๋ยวนำภาพไปให้ท่านผู้ชมได้ชม
ท่านผู้ชมชมกัน เชิญครับ
ฟิล
นี่ไงโหอย่างสวยอ่ะ
อย่างสวย อย่างสวยมากครับท่านผู้ชมก็อย่างที่เราบอกไว้ว่า
โห อย่างสวยเสียงผมโออยู่ฮะ
จะพาเข้ามาในโบสถ์
สุดยอดอ่ะ
ในเชิร์ชของเขา
ใช้ทองคำบริสุทธิ์สองกิโลตกแต่งให้ห้องนี้เป็นเมืองแห่งสวรรค์
เล็กๆเป็นชิ้นหนึ่ง
ครับด้านบนดูเมืองต่างคาคุณผู้ชมมองขึ้นไปเหมือนกับเรามองขึ้นไปบนสวรรค์ด้านบนเลยนะฮะรอบๆนี้ตกแต่งบนสวรรค์เลย
เป็นชิ้นหนึ่ง โอ้สร้าง And uh, how old is this church?
Uh, three hundred years.
สามร้อยปีอย่างที่เราได้เรียนท่านผู้ชมไว้
อย่างที่เรียนครับ เป็นศิลปะแบบบาร็อกครับคุณผู้ชมแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อ บูชาพระเจ้าแล้วก็ทำให้มันออกมาเหมือนกับว่าใกล้เคียงกับสวรรค์ใช้เวลาสร้างมาสามสิบหกปีฮะ
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจของอารามหลวงแห่งนี้ก็คือห้องสมุดที่เป็นแหล่งรวบรวมหนังสือเก่ามากมาย รวมไปถึงบันทึกคำแถลงการณ์จากบุคคลสำคัญที่ได้มาเยือนณวิหารแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับ
นี่เราอยู่ในห้องสมุด ที่มีอายุโอ้โหมหาศาลเลยเนาะ
มหาศาลหลายร้อยปี
แล้วเก็บหนังสือเยอะแยะหมดเลยหนังสือกี่เล่มนะฮะ
อืม หนังสือประมาณหนึ่งแสนเล่มที่เป็นแบบพิมพ์นะฮะเป็นตัวพิมพ์
แล้วแบบที่ลายลายมือแล้วฮะ
หนึ่งพันแปดร้อยเล่ม
ใช่มีทั้งหมดสิบสามภาษาฮะและห้องนี้สำคัญที่สุดคือเป็นรูป infinity คือรูปที่ใช่ไหม
ไม่คือไม่ไม่มีจุดสิ้นสุด
ไม่ที่ที่สุด และนี่คืออะไรครับคุณยนต์
อันอันนี้เป็นกรวยที่เขาเก็บ กระดาษที่เขาเขียนสปีชสำหรับผู้บุคคลสำคัญที่เคยมาพูดที่วิหารนี้หรือว่าพระราชวังนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่หรือว่าสังคมของโลกก็คือว่าไม่มีจุดจบไงว่าให้โลกอยู่ด้วยกันด้วยสันติสุข
ครับ ครับมีแขกรับเชิญเยอะแยะฮะแขกรับเชิญที่สำคัญสำคัญที่เราพอจะรู้จักมีใครบ้างนะฮะ
อยู่ด้วยความรักกัน สำคัญสำคัญ ที่รู้จักแน่เลยองค์ดาไลลามะ
นี่ฮะเขาเก็บไว้
นี่ฮะกรวยนี่ฮะเขียนไว้มีชื่อ
ที่นี่ ครับ
นั้นแต่ละคนจะถูก
ครับ
แกะสลักหรือว่าพิมพ์เข้าไปที่
ครับ
ตัวฝา
ครับที่เก็บ speech speech ก็หมายถึงสุนทรพจน์อะฮะที่มากล่าวที่นี่นะครับ
ของกล่องนี้ เนี่ยแต่ละแต่ละองค์แต่ละแต่ละกล่องจะมีชื่ออยู่นี่คือดาไลลามะ
อยู่ในนี้ ครับ
ที่เรารู้จักกันดีครับ